คลอดแล้วจ้า ตูมตาม อาหลี ชื่นใจได้เห็นหน้าลูกสาวคนแรก น่ารักน่าชังสุดๆ ในวันนี้ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีกับทางด้านนักแสดงหนุ่ม ตูมตาม ที่ล่าสุดภรรยาสาวคนสวย ได้คลอดลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยหนุ่มตูมตามได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัว พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า รอมา 9 เดือน หน้าตาเป็นแบบนี้นี่เอง #BabeBabeFamily ขอบคุณป้าหมอ ขอบคุณพี่ๆพยาบาลทุกคนเลยนะครับ ช่วยดูแลอย่างดีอบอุ่นตั้งแต่แรกเริ่มจนป่านนี้ ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับและหลายท่านถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักกันอย่างล้นหลาม เอาเป็นว่าเราไปชมภาพกันเลย